เนื้อเรื่องของอารมณ์เนี่ยหมดราคา สนใจแค่ว่าเกิดไหม ถ้าเกิดทิ้ง นะ ถ้าเกิดให้รีบละ แล้วเกิดเนี่ยคือชาติเนี่ย นะ คือความยาวนานคือความงอกของเมล็ดพืชหรือความที่จิตผูกติดกับอารมณ์ไป มันก็จะสั้นลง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  น้อยลงหมดไปหมดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งโยมสามารถละอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้หมดไป หมดไปตรงนี้ผลที่โยมได้คืออะไร อันตราปรินิพพายี โยมได้อริยบุคคลประเภทอันตราปรินิพพายี นะ คือเราจะปรินิพพานแต่ปรินิพพานหลังกายแตกทำลาย ซึ่งตรงนี้เป็นความชัดเจนที่ทุกคนสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นปัจจตัง นะ จิตโยมเนี่ยหลุดจากกายไปเนี่ยนั่งรู้ลมหายใจหลุดปุ๊บไปเนี่ย คิดนานไหม หรือไม่นาน หรือเร็วดุจกระพริบตาหลุดไปแล้วปุ๊บกระพริบตาเดียวหรือเปรียบเหมือนบุรุษติดนิ้ว หรือเปรียบเหมือนหยดน้ำที่หยดลงไปในกระทะร้อนๆฟับหาย นี่เป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ถ้าเรามีอาการอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เจ้าตัวรู้ไหม เจ้าตัวต้องรู้ นะ เจ้าตัวจะรู้ว่าจิตหลุดไปปุ๊บเนี่ยดับเลยหลุดไปปุ๊บดับเลย หลุดไปปุ๊บแล้วเพลินยังรู้เลย เพลินจนหลับจนอะไร ก็ยังรู้เลยใช่ไหม ตื่นมาอ๋อหลับไปแล้วนี่นั่งไปเพลินอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นนี่คือมาตรวัดเครื่องวัดเกณฑ์วัดที่ พระศาสดาทรงตรัสเอาไว้ที่มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน โดยไม่ต้องไปอาศัย ปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณเจโตปริยญาณมานั่งกำหนดรู้จิตคนนี้เป็นยังไง นะ อาศัยความเชื่อเข้าไป ตัวเองรู้ไม่ได้ด้วยตนเอง ดังนั้นการละสังโยชน์แบบนี้เป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนได้ ดังนั้นตรงนี้ ก็คือสังโยชน์ นะ เครื่องผูก ที่สร้างการเกิดขึ้นมานะ ดังนั้นสังโยชน์ตัวนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่าการละนันทิเนี่ยเป็นการละตรงนี้โดยตรง พอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เนื้อเรื่องของอารมณ์เนี่ย ไม่มีความหมายเลย นะจะไปคิดเรื่องงานเรื่องญาติเรื่อง กามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกหรือเนคขมวิตกนะอพยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตก ไม่สนใจละ เราจะจ้องว่ามันเกิดหรือไม่อย่างเดียว นะ นายทวารประตูจะ จับจ้อง อุบัติอย่างเดียวเลย พอโผล่ขึ้นมาปุ๊บวางโผล่ขึ้นมาปุ๊บวาง นี่คือสังโยชน์ด้วย นะ และเป็นสังโยชน์ตัวสำคัญเลย เพราะถึงแม้โยมจะใช้มรรควิธีใดโยมเดินมรรควิธีใดก็ตาม นะ โยมลองเอากลับไปใคร่ครวญโยมคิดหรือเปล่า คิดเกือบทั้งนั้นนะ โยมจะใช้อาหาเรปฏิกูลสัญญา นะก็คิด อสุภสัญญาก็คิดนะ จะใช้การพิจารณากุศลเพื่อละอกุศลก็ยังคิด จะบรรยายรูปพรรณสันฐานแห่งอกุศลวิตกนะก็ยังคิด หลักในการ หลักหรือมรรควิธีในการที่ละอกุศล นะเพื่อสร้างกุศลต่างๆ ที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติ มันผ่านกระบวนการใช้ความคิดทั้งนั้นใช้การดำริ นะการตรีตรึก หลังจากโยมใช้มรรควิธีพวกนี้ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ถึงที่สุดแห่งการใช้มรรควิธีพวกนี้ จะไปจบที่ไหน จบที่ต้องทิ้งเกิดต้องทิ้งภพอยู่ดีนะ ต้องมาจบที่ตอนท้ายนี้อยู่ดี นั่นคือจิตขยับไหม จิตขยับอ่ะ มันดูกัน ถึงขณะที่จิตขยับเลยอ่ะใช่ไหม อุปติเนี่ยนะภาวะเนี่ย พอจิตขยับปั๊วเนี่ยภาวะ พอขยับไปสู่อารมณ์นั้นแล้วขยื่นเลยไปอีกนิดหนึ่งอุปติละ เป็นชาติละ นะ มันสนใจแค่นี้เอง ซึ่งละสองตัวนี้อรหันต์ ละอุปติหนึ่งตัวอันตราปรินิพพายี เห็นไหม นี่จับประเด็นตรงนี้ให้ได้นะได้ประโยชน์มาก และนี้รัดสั้นเลย นะรัดสั้นเลย และความเพียรโยมทำแค่นี้โยมจะเดินจงกรมนั่งสมาธิโยมเพียรทิ้งทิ้ง ทิ้งให้เร็วให้ไว พอโยมเข้าใจตัวนี้โยมจะเข้าใจ มรรควิธีใดก็ตามที่มันทำให้จิตผูกติดกับอารมณ์เนี่ย นะ มันเป็นมรรควิธีที่เนิ่นช้าทันทีเราจะเห็นเลยว่าเนิ่นช้า นะ เพราะมันยังเลี้ยงสังโยชน์ตัวนี้อยู่ มรรควิธีใดก็ตามที่โยมยังใช้การคิดอยู่การดำริการตริตรึก การไตร่ตรอง โยมยังเลี้ยงอุปติปฏิลาภิกานี้กับยังเลี้ยงภวะปฏิลาภิกานี้อยู่ยังเลี้ยงสังโยชน์สองตัวนี้อยู่ นะ เห็นชัดมากนะ ตอนนี้ เราก็จะได้ความแน่นของ มรรควิธีการละนันทิ นะขึ้นมา และการละนันทิ เรายังเชื่อมไปได้ถึง คำว่าสังโยชน์ นันทิคือสังโยชน์เลย นะ การละนันทิก็คือการละสังโยชน์โดยตรงนั่นเอง เพราะที่พระผู้มีพระภาคท่านตรัสว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน เห็นไหม แล้วอุปทานคืออะไรพระองค์ตรัสว่าอุปทานคือฉันทราคะ ดังนั้นนันทิคืออุปทานนันทิก็คือฉันทราคะ นะ และฉันทราคะเนี่ย นะยังถูกโยงไปสู่คำว่าอะไร ฉันทราคะถูกโยงไปสู่คำว่าสังโยชน์ นะ สังโยชน์คือฉันทราคะอุปทานคือฉันทราคะ ดังนั้นอุปทานคือสังโยชน์ นะ อุปทานคือฉันทราคะอุปทานคือสังโยชน์สังโยชน์คือฉันทราคะสังโยชน์คืออุปทาน และนันทิคืออุปทานนันทิคือฉันทราคะ ดังนั้นนันทิก็คือสังโยชน์ โยมละนันทิคือกำลังละสังโยชน์ จึงไม่แปลกว่าทำไมพระผู้มีพระภาคบอกว่าละนันทิจิตหลุดพ้นเลย